นี่ก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ย ว่าตื่นเต้นแล้วตอน
อ้าว
คุณ เฮ้ยมันมาแล้วมั้ง
ไม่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 
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ผมเอง
อ้าว
ไม่รู้ว่ามีแลนด์หมายเปิดประตูเข้าไป <laughs> ข้าจะไปดิสทิ้งไว้ซะหน่อย
ตายเลยเหรอ
ไม่ตาย สลบ
<laughs> สลบเหรออ๋อดีแล้ว
มีกี่ลูกเนี่ยหมดยังมีอีกไหม โอ้ชีวิตกู
<laughs>
เชี่ยแม่งอะไรวะเนี่ย นอกจากโดนโดยอุ้มยิงยังมาเหยียบแลนด์ไมน์อีก โอ้ย
โอเคครับ
กรณีศึกษากรณีศึกษา
ครับครับผมจะจำไว้
โอ้ยชีวิตขาหักด้วยโอ้ยเอ้ยตายดีกว่ากู
มามาเดี๋ยวรักษาให้ เนียนมากเนียนมาก
เฮ้ยมีมอร์ฟีนอยู่ เดี๋ยววิ่งลงไปข้างล่าง
รถคันไหนนี่อุ้ม มันไม่มี
<coughs>
ไม่มีไม่มีสามร้อยมีแต่ปืนกับเลื่อย
โอ้